หนึ่งในตัวการสำคัญที่ทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมันแก่แล้วก็สุขภาพไม่ดีก็คือเซลล์สะสมขยะมีกระบวนการกำจัดขยะที่ไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพครับปกติเวลาที่เซลล์ของเราทำงานเนี่ยมันก็จะสร้างขยะขึ้นมาอยู่เสมอนะครับแต่ในทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการกำจัดขยะที่เกิดขึ้นภายในเซลล์เพราะว่ายิ่งมีขยะหรือว่าของเสียอยู่เยอะภายในเซลล์เนี่ยครับมันก็ขัดขวางการทำงานของเซลล์เราเองสามารถที่จะช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยมันกำจัดขยะได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับซึ่งกระบวนการกำจัดขยะภายในเซลล์เนี่ยมีชื่อทางการว่า autophagy นะครับแล้วมันมีไลฟ์สไตล์อะไรที่ช่วยกระตุ้น autophagy ล่ะอย่างแรกเลยออกกำลังกายครับอย่างที่ 2 คือ fasting ครับสุดท้ายครับการกินพืชผักผลไม้เครื่องเทศสมุนไพรให้หลากหลายเนี่ยมันอุดมไปด้วย phytochemical ซึ่งเป็นสารสำคัญที่สามารถจะ boost autophagy ได้ครับคุณก็จะได้ phytochemical ที่ครบถ้วนไปช่วยทำให้เซลล์กำจัดขยะได้ดีช่วยให้คุณแก่ช้าลงครับ